เรายัง enjoy คือยังรู้สึกว่ามีเสรีภาพมาก นะทั้งที่ถูกจำกัดไปหลายแล้วนะ แต่ว่าเรายังมีเสรีภาพอยู่ ถ้าเรายังไม่มีเสรีภาพเราก็คงมานั่งแบบนี้ไม่ได้มาพูดกันแบบนี้ไม่ได้นะแต่ถ้าวันใดเราไม่มีเสรีภาพขึ้นมาเนี่ย การปฏิวัติก็จะเกิด นะ การปฏิวัติมันจะมาจาก เพื่อเสรีภาพกับเพื่อ เพราะว่ายากจน คนยากจนคนแค้นมากก็จะปฏิวัติกันนะครับ ทีนี้ กลับมาถึงเรื่องประเทศไทย นะ เมื่อกี้ผมพูดไปบ้างแล้วว่า หลัง 19 พฤษภา 2553 เนี่ย คนเสื้อแดงเรามีความคิด ลักษณะหรือเชิงปฏิวัติ มากขึ้นนะ คำว่าเชิงปฏิวัติ หมายความอย่างนี้ครับคือมีความคิดว่า จะต้องเปลี่ยนทั้งระบบ โค่นต้นไม้ทั้งต้นไม่ใช่ไปตัดกิ่งก้านสาขานี่ก็เรียกความคิดเชิงปฏิวัติแล้ว เปลี่ยนทั้งระบอบถ้าแบบชูพงษ์เปลี่ยนทั้งระบอบนะความคิดแบบนี้ก็เรียกความคิดเชิงปฏิวัติแล้ว นะ ส่วนว่า จะเปลี่ยนยังไงนี่เป็นเรื่อง แนวทางเป็นเรื่องยุทธศาสตร์ทีอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าแค่คิดแค่นี้ก็ถือว่า มีความคิดเชิงปฏิวัติเวลานี้คนเสื้อแดงส่วนใหญ่มีความคิดเชิงปฏิวัติแล้ว คือคิดเปลี่ยน ระบบเปลี่ยนระบอบเปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยนแบบ ถอนรากถอนโคน หน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนอย่างรุนแรงอย่างฉับพลันอย่างฉับพลันด้วยนะ เพราะว่าถ้าค่อยๆเปลี่ยนนี่เขาไม่เรียกปฏิวัติก็เรียกว่าวิวัฒนาการ หรือพัฒนาการหรือปฏิรูปปฏิวัติมันต้องปึ๊บเลย เรามีแล้วคนเสื้อแดงมีความคิดนี้แล้วใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ ทีนี้จะต้องไปต่อยอด ก็เรียกไปเสริมอะไปเสริมไปต่อยอดนะก็ต้องศึกษาบทเรียนการปฏิวัติประเทศต่างๆนะครับ ใกล้บ้านเราก็คือ เวียดนามลาวกัมพูชาจีน นะใครดูหนังเรื่องอะไร1911นะนี่วันนี้ใน Facebook ผม มีคนไปโพสต์ นักปฏิวัติหญิงคนแรกที่ถูกประหารชีวิตชื่ออะไรก็เขียนดี การปฏิวัติจะสร้างบ้านที่ไม่พัง ให้กับประชาชน การปฏิวัติจะสร้างบ้านที่ไม่พังให้ประชาชนนะ ก็ศึกษาได้ ผมเคยมาเล่าที่นี่ครั้งแล้วว่า ตอนที่ผมเล่าเรื่องการปฏิวัติประเทศจีนให้พรรคพวกฟัง พรรคพวกบอกโอ้ย เรานี่ขาด เราขาดยวนซีไข คนเสื้อแดงเนี่ยคนเสื้อแดงต้องหายวนซีไขให้ได้ ยวนซีไขคือเป็นแม่ทัพ และพอยวนซีไขมาร่วมกับการปฏิวัติของดร.สุญญเซนเนี่ยได้มาทั้งกองทัพเลย แล้วก็ใช้กองทัพ ไปยึดอำนาจนะ สู้รบกันละรบกันเป็นสงครามเป็นการรบกันนะ บอกเราขาดยวนซีไข ผมก็มองว่าในกองทัพไทยมียวนซีไขบ้างไหม ไม่มีนะ แต่ถึงมียวนซีไขก็ต้องระวังนะเพราะยวนซีไขตอนหลังนี่แกเปลี่ยน แปลงพอแกได้เป็นประธานาธิบดีคนแรกแล้วแกเปลี่ยน ฮะ นายพลดาวซินโดรม ไหนกองทัพไทยขาดนะ ประเทศไทยเราขาดไปหมดแล้ว ในกองทัพก็ขาดยวนซีไข ในตำรวจเลย
ขาดนายทัพที่ทำเพื่อประชาชนแต่ว่าปีนี้งบประมาณขอไป 180,000 ล้านค่ะอาจารย์ค่ะ
ได้ไหม
180,000 ล้าน
ได้ไหม
ก็กำลังจะเข้าสภานะคะเดือนสิงหานี้นะแล้วก็เป็นการเพิ่มงบประมาณ อีก 8% นะคะขึ้นมาอีก 12,000 ล้านนะอาจารย์ นะก็ ไม่ทำงานให้ประชาชน แล้วก็ มาละเมิด ค่าประชาชนแล้วยังขอเงินเพิ่มอาจารย์นี่มันเจ็บใจค่ะ
เสื้อ ทหารขอประมาณได้อยู่เรื่อยๆ ก็เมื่อกี้ที่ผมบอกว่า ขุนนางมีสามประเภทขุนนางถือดาบเนี่ยจะมีฐานะมีอำนาจมากกว่าเพื่อน ขุนนางถือดาบคือทหาร ขุนนางเสื้อยาว พวกผู้ว่าการพวก ตุลาการ พวกบริหารพวกนี้ไม่ค่อยมีฐานะอำนาจเท่าไหร่ ขุนนางราชสำนัก ของเราขุนนางราชสำนักก็มีหลายนะขุนนางราชสำนัก จบยังไงจบก็คือว่า เมื่อคนเสื้อแดงมีความคิดเชิงปฏิวัติ แล้วสถานการณ์มันก็คลี่คลายไปในสถานการณ์มันก็จะพัฒนาไปทางนั้น มากขึ้นมากขึ้นนะไปทางที่จะ เรียกว่าไปทางที่จะเกิดสถานการณ์ปฏิวัติขึ้นมาได้ นะเราก็ ตัดเตรียมตั้งองค์กรตั้งอะไรกันไป เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วนะว่าสถานการณ์ปฏิวัติเนี่ย คือสถานการณ์อะไร พูดไปแล้วนะ สถานการณ์ปฏิวัติ ประกอบด้วยหนึ่ง ประชาชนไม่อาจทนอยู่ ภายใต้การปกครองแล้ว สองผู้ปกครองปกครองไม่ได้ นะตราบใดที่ผู้ปกครองปกครองได้แล้วก็เนี่ย แล้วประชาชนที่ทนไม่ได้ก็ต้องมี องค์การนำมีองค์การ มีมวลชนที่เป็นกองหน้าที่กล้าต่อสู้กล้าอะไรนะ เราก็ตัดเรียงกันไปตัดเรียงกันไปนะตัดเรียงกันไป พูดอย่างนี้หลายคนก็บอกอาจารย์จรัญฝันอีกแล้ว ฝัน อายุ65 ปีก็ยังฝันอยู่ ไม่แน่นะ เนี่ยขนาดว่ามาอยู่ที่นี่ได้แต่6 เดือนนี่นะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะแค่ฝันยังไม่กล้าฝันเลย แค่ฝันเนี่ยยังไม่กล้าฝันเลยว่า จะมีคนมาอยู่ที่หน้าศาล ทุกวันอาทิตย์6 เดือนเนี่ยกล้าฝันเนี่ยฝันยังไม่กล้าฝันเลยนี่เห็นไหมเป็นจริงแล้ว ใช่ไม่ใช่เป็นจริงแล้ว นะ ต่อไปคงไม่ใช่อยู่ข้างหน้ามึง <laughs> อยู่แค่บันไดนะ ศาลอาญา
อันอย่างนี้ก็คือหมายความว่าถ้าเราเป็นรัฐบาลเนี่ย
ครับ
ฝ่ายประชาธิปไตยเป็นรัฐบาลเองก็คือเป็นอยู่ในช่วงการตระเตรียมถูกไหมคะ อย่างนั้นหรือเปล่ากำลังควรจะใช้เวลานี้ตระเตรียมใช่ไหมคะ
คือ สองด้าน ด้านเราเองก็เรียกกลุ่มโอกาสที่เป็นรัฐบาลน่ะที่เราเป็นฝ่ายรัฐบาลทำนั่นทำนี่ คนจำนวนหนึ่งก็กุมโอกาสไม่เป็น คือเขากุมไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าการกุมโอกาสหมายถึงอะไร การทำหมายถึงว่าทำอะไร ทำไม่เป็นนะมีแบบนี้เยอะเลย ถ้าทำเป็นมัน นี่เกือบปีแล้วนะ วันที่24 สิงหาเนี่ยจะครบ1 ปีนะที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์บริหารประเทศนะเกือบปีแล้วเนี่ย เรากุมโอกาสทำอะไร ทำให้ขบวนการของเราเข้มแข็งเติบใหญ่ มากน้อยเพียงใด มีไหมครับ ก็ไม่ได้ทำเท่าไหร่ นี่ด้านเรา ด้านรัฐบาลก็ต้องหาทางครับด้านรัฐบาลก็ต้องหาทางที่จะสนับสนุน ที่จะช่วยเหลือที่จะอำนวยความสะดวก นี่ถ้าสองด้านเรากุมโอกาส ช่วงชิงโอกาสรัฐบาล สนับสนุนเอื้ออำนวยเนี่ย กระบวนการของเราก็จะ เข้มแข็งก็จะเติบใหญ่ นะมากกว่านี้ มากกว่านี้นะ บางคนมาบ่นกับผมอาจารย์ นี่เป็นรัฐบาลแล้ว ขณะเป็นรัฐบาลแล้ววิทยุชุมชนยังถูกจับอีก จับวิทยุชุมชนมันก่อนอ่ะ วิทยุชุมชนยังถูกจับแล้วทำยังไง ขณะเป็นรัฐบาลแล้วนี่ จตุพรยังจะถูกถอนประกันตัวพรุ่งนี้เนี่ย ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว
โทษเอง20 คนค่ะอาจารย์ไม่ได้รับสิทธิประกันตัว
อ๋อที่หลักสี่
ที่หลักสี่ บวกพี่สมยศ และคุณดาด้วยนะคะก็เป็น22
อาจารย์หวานเรียกว่า นักกุมโอกาสเลย พูดทันทีเลยเมื่อกี้พอพูดถึงเรื่องจตุพร ถ้าจตุพรได้ ถ้าแกนนำมา ต่อสู้ พรุ่งนี้มาดำเนินการจนกระทั่งจตุพรได้ประกันตัว ต้องขยายไปถึง20คนด้วยนะ
อันนี้เห็นด้วยไหมคะพี่น้อง เนาะ เราก็เรียกร้องสิทธิประกันตัวที่จริงให้กับคุณจตุพรให้กับคุณแกนนำทุกคนและให้กับพี่น้องประชาชนที่เป็นคนแสดงที่อยู่ในเรือนจำทุกคนที่จริงแล้วประชาชนไทยทุกคนก็ควรได้รับสิทธิประกันตัวเท่าเทียมกันใช่ไหมคะ นี่คือประชาธิปไตยนะเราเรียกร้องให้ทุกคนก็ฝากแกนนำอาจารย์ฝากแกนนำว่าพรุ่งนี้ถ้าเกิดว่ามีการปราศัยพูดคุยแถวแถวนี้นะเห็นว่าจะมาอยู่แถวแถวนี้ <laughs> ก็ฝากด้วยว่าอย่าลืมเรียกร้องให้กับพี่น้องทุกๆคนนะคะ ก็ ในท้ายนี้แล้วค่ะเดี๋ยวอาจารย์จะเหนื่อยนะคะก็เลยขอขอบคุณก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีโอกาสนะคะก็คือขอบคุณ เว็บบ้านราชนะคะที่นำเครื่องเสียงนะคะมาติดตั้งให้กับเราทุกสัปดาห์นะคะขอบพระคุณมาก พี่น้องด้านท้ายเต็นท์บอกว่า ไม่ได้ยินเสียงเลยอาจารย์แต่ดิฉันเห็นคือรู้สึก enjoy eating กัน <laughs> ท้ายๆนะคุยกันนะคะไม่มีใครตั้งใจเรียนนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะพยายามหาถ้ามีเครื่องเสียงที่ต่อสายไปได้เยอะกว่านี้นะคะก็คงจะให้บริการพี่น้องได้มากขึ้นกว่านี้นะคะขอขอบคุณ ใครเต็นท์ของแม่หมูนะคะให้เรายืมมานะคะเต็นท์สีเขียวนะยืมมาทุกสัปดาห์นะคะสำหรับเต็นท์นี้นะคะ อยากจะขอบคุณมากๆเลยแต่ยังไม่มีไม่รู้จะขอบคุณใครเพราะว่าเราได้ซื้อเต็นท์2เต็นท์นี้ไปราคาเท่าไหร่คะบอย 2,400 เต็นท์ละ 2,400 แต่ยังไม่มีเจ้าภาพนะคะก็เป็นการ <laughs> advance ไปก่อนของพวกเราทีมงานนะคะ จริงๆชื่อแบบตามวัดเลยนะค่ะก็ถ้าผู้ใดนะคะคนละ10 บาท20 บาทนะคะเรียนเชิญมาร่วมกันเป็นเจ้าภาพเต็นท์เพราะว่าเราเช่าทุกเดือนค่ะอาจารย์ทุกสัปดาห์เนี่ยประมาณ 4,500 คือค่าเช่าเก้าอี้กับเต็นท์นะคะส่วนเก้าอี้วันนี้ ขนาดเป็นรัฐบาล <laughs> ส่วนเก้าอี้วันนี้จากป้าลังและแดงสยามค่ะขอบคุณมากค่ะปรบมือหน่อย โหอาจารย์ โอ้ขอบคุณค่ะนี่อะไร <laughs> นอกจากจะมาพูดแบบเหนื่อยแล้วนะคะ แล้วยังมาช่วยออกเงิน ค่ะ อ๋อ
ปฎิญญาหน้าศาลที่วิทยากรต้องจ่ายเงินให้เรานะครับ
ขอบพระคุณค่ะ คุณชื่ออะไรนะเคยเจอโอเคค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะมีผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะคะเรามี 1,500 แล้ว ค่ะ จากแดนเยอรมัน 1,000 บาทค่ะปรบมือหน่อยขอบพระคุณมากๆปฏิญญาหน้าศาลของเรานะคะมีนโยบายชัดเจนทุกครั้งที่อดีตนักโทษการเมือง ญาตินักโทษการเมืองแล้วก็ ทนายนักโทษการเมืองของเรามาร่วมกิจกรรมนะคะเราก็มีค่าเดินทางเล็กๆน้อยๆให้แล้วก็เราดูแลการถ่ายทอดสดนะคะค่าเดินทางเล็กๆน้อยๆให้กับทีมถ่ายทอดสดนะคะทีมสื่อแล้วก็มีพี่น้องที่มาดูแลความปลอดภัยให้กับพวกเรานะคะแม้ว่าเราจะเป็นรัฐบาลอาจารย์บอกว่าสอยลายตัวเราก็ต้องดูแลกันไว้ก่อนให้ทุกๆคนที่มาเวทีหน้าศาลนี้นะคะรู้สึกปลอดภัยนะคะก็ขอบพระคุณทุกท่านที่มา ร่วมนะคะให้ความอนุเคราะห์กับการเคลื่อนไหวของเรานะคะพี่น้องก็ขอประชาสัมพันธ์ว่าทุกวันพุธอชป.ไปเยี่ยมที่เรือนจำหลักสี่ไปช่วยกันเยอะๆหน่อยนะคะแล้วก็วันศุกร์ตอนนี้น่าจะเป็นประจำทุกศุกร์แล้วใช่ไหมคะใครเป็นตัวแทนจากกลุ่ม คุณตุ๋ยมาไหมคะ ก็มีการไปเยี่ยมเมื่อวันศุกร์ที่แล้วที่อาจารย์จรัญไปเยี่ยมนะคะก็คือกลุ่มที่จะมีการนำดนตรีไปให้ความบันเทิงกับพี่น้องในเรือนจำหลายท่านนั้นอยู่ในสภาพจิตใจที่ค่อนข้างจะ เป็นทุกข์กังวลมากนะคะบางคนกำลังคิดถึงการที่จะฆ่าตัวตายเพื่อที่จะเคลื่อนไหวนะคะเราก็พยายามดึงไว้ว่า มันจะต้องสู้กันต่อไปแบบนี้นะคะซึ่งเชื่อว่าพวกเราอย่าทอดทิ้งนะคะทุกคนทำช่วยอะไรได้ก็ไปช่วยกันนะคะพวกเรานักวิชาการก็ช่วยได้แบบนี้คือจัดเวทีแบบนี้ให้นำวิทยากรมาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนผ่านคลิปทางอินเทอร์เน็ตเหล่านี้นะคะก็ขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่ไปหยอดกล่องทุกๆท่านนะคะขอบพระคุณมากแล้วก็ท้ายนี้นะคะมีเสื้อให้กับวิทยากรทั้งสองท่านขอโชว์แล้วกันเพราะเราได้มอบไปแล้วนะคะเป็นเสื้อของปฏิญญาหน้าศาลนะคะ ขอบพระคุณกับอาจารย์มากค่ะ นะคะมอบให้พี่ชัยวัฒน์ด้วยนะคะค่ะได้รับแล้วค่ะขอบพระคุณนะคะอาจารย์ขอบพระคุณมาก ค่ะของพี่ชัยวัฒน์มอบไปแล้ว มอบล่วงหน้าค่ะท้ายนี้เรามีพี่ชายเราที่มาเป็น แวะเวียนมานะคะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่ามันคิดถึงกันทุกวันอาทิตย์นะเชิญพี่เงียมค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์จรัญท่านอาจารย์หวาน และพี่น้อง มวลชน ผู้ก้าวหน้าและล้ำหน้าแกนนำบางระดับไปแล้วครับขอบคุณนะ พี่น้องครับ ก็ ด้วยความคิดถึงจริงๆครับว่าผมเองก็มีความกังวลว่า1 สิงหาคมนี้ รัฐบาลจะเอาอย่างไรหรือพรรคการเมืองจะเอาอย่างไร ผมยังมีความคิดเห็นว่า แนวทางเดียวเท่านั้น ที่พรรคการเมืองคือพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลจะต้องเดินหน้า ให้ถึงวาระ3ให้จงได้ ส่วนเมื่อเดินมาถึงนั้น นั่นคือท่านจะต้องทำตามหน้าที่ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ ในการเสนอกฎหมายวาระที่1ว่าอย่างไรวาระที่2ในการแปรยติวาระที่3ชนะ ท่านจะต้องทำหน้าที่นะครับ ส่วนหากท่านไม่ทำหน้าที่ เดี๋ยวท่านคงรู้เอง ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นนี่ไม่ใช่ขู่ครับ เพียงแต่ ให้ท่านสำนึกว่า เวลานี้ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ท่านรู้ตัวหรือเองหรือไม่ ว่าพวกท่านนั้น ได้รับมอบอำนาจมาจากปวงชนชาวไทย ปวงชนชาวไทยทั้งประเทศมอบอำนาจให้ท่านมาทำหน้าที่นิติบัญญัติในสภา จึงไม่แปลกครับ ที่ไปเวทีไหนก็แล้วแต่ สถานการณ์เมื่อวันที่5วันที่6ก่อนนั้นด้วยซ้ำไป ผมจึงจำเป็นต้องไล่นายสมศักดิ์เกียรติสุรานนท์ ไม่มีอคติใดๆทั้งสิ้น เพียงแต่ท่านเองไม่รู้ตัวว่า ท่านคือประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ ทำไมจึงพูดเช่นนี้พี่น้องครับ ประเทศไทยเราปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นมุขนั้น เรามีระบบรัฐสภานะครับ คำว่าระบบรัฐสภามีความหมายนะครับเพราะประเทศไทยนั้นเป็นรัฐเดี่ยวหรือเป็นราชอาณาจักร เพราะฉะนั้นเมื่อท่านเข้ามาทำหน้าที่ออกยกเลิกปรับปรุงกฎหมายนั้น อื่นใดก็แล้วแต่ จะมาก้าวร่วงหรือก้าวล้ำก้ำกึ่งอำนาจนิติบัญญัติในสภามิได้ นี่แหละครับพี่น้อง จึงเป็นเหตุพี่น้องครับ จึงเป็นเหตุให้พวกเรานี่แหละมายื่น ฟ้องที่ศาลแพ่ง โดยให้วรชัยเหมะสสคนหนึ่งในสภา ซึ่งเป็นผู้เสียหายโดยตรง อันเนื่องจากว่าเขาไม่สามารถทำหน้าที่ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญได้ เนื่องจากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งอ้างว่าตัวเองเป็นอำนาจตุลาการ แล้วไปละเมิด นั่นคือไปก้าวก่ายงาน ของฝ่ายนิติบัญญัติ นั่นคือออกคำสั่ง ให้รัฐสภาหรือนิติบัญญัติ นะครับ หยุดการประชุม นะครับสภาในวันที่5นี่ไงพี่น้อง เราจึงมองว่าเป็นละเมิด เพราะอำนาจทั้งสามนั้น นะครับจะต้องเป็นอำนาจที่อิสระและถ่วงซึ่งกันและกัน และโดยเฉพาะย้ำอีกครั้งครับพี่น้อง อำนาจนิติบัญญัติและอำนาจบริหารนั้นมาจากปวงชนชาวไทย แต่ขณะเดียวกันตุลาการไม่ได้มาจากปวงชนชาวไทยมาจากการฉีกรัฐธรรมนูญ มาจากการแต่งตั้งของคนเพียงไม่กี่คน เพราะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ครับพี่น้อง เราจึง มายื่นคำฟ้องที่ศาลแพ่งขอให้ไต่สวนฉุกเฉิน พวกเรา นะครับโดยทนายคารมพลกลางและวรชัยเหมะพี่น้องครับสิ่งที่น่าเสียใจ เรารอตั้งแต่บ่ายโมงศาลแพ่งประทับรับฟ้อง แล้วก็นัดคู่ความเรียบร้อยแล้วในวันที่8ตุลาคม นี่ไงพี่น้อง สุดท้ายประมาณทุ่มหนึ่งเศษ สำนวนลงมาครับ ยกคำฟ้องของพวกเราโดยหลักการแล้วเมื่อประทับ รับฟ้อง นะครับ แล้วเตรียมนัดคู่ความหรือจำเลย คือตุลาการทั้ง8ที่เราฟ้อง ศาลแพ่ง จะต้องเชิญ ตุลาการ ศาลรัฐธรรมนูญหรือเรียกว่าคู่ความพระศาลแพ่ง เข้ามาไต่สวนนะครับ ปรากฏว่าในวันนั้นไม่ได้มีการเรียกคู่ความหรือนำคู่ความเข้ามาสู่กระบวนการพิจารณา ก็มีคำสั่งยกคำฟ้องของพวกเรา จึงเป็นเหตุให้พวกเราเห็นว่าน่าจะคลาดเคลื่อนหรือไม่ชอบ จึงมี พอรุ่งขึ้นนะครับ นิดหนึ่งข้ามไปพี่น้องพอรุ่งขึ้นวันที่13เราเป็นห่วงว่าถ้าตุลาการรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาเป็นทางลบ พี่น้องทั้งสองฝ่ายหรือสามฝ่ายก็แล้วแต่อาจจะเกิดปัญหาซึ่งกันและกันเพราะเราจึงบอกว่าศาลแพ่งเป็นที่พึ่งสุดท้าย เราจึงมาพบท่านแล้วขอให้ท่านไต่สวนฉุกเฉิน แล้วขอคุ้มครองชั่วคราว เพื่อมิให้ ตุลาการ ศาลรัฐธรรมนูญนั้นอ่านได้ หรือดำเนินการได้เพราะ เรามองว่าท่านไม่มีอำนาจตั้งแต่แรกท่านกระทำผิดกฎหมายแต่แรกผู้ร้องก็ไม่มีอำนาจผู้รับก็ไม่มีอำนาจเท่านั้นยังไม่พอยังไปละเมิดนิติบัญญัติ พี่น้องครับเราจึงทำเรื่องคัดค้าน นี่ค้านแล้วนะครับค้านเมื่อวันที่19ศาลประทับเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ19กรกฎาคมให้เห็นว่าเรื่องนี้ เราไม่ปล่อยท่านนะครับ ไม่ว่าตุลาการรัฐธรรมนูญไม่ว่าศาลแพ่ง หากท่านกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือขัดต่อว่าด้วยกระบวนการพิจารณา ท่านต้องรับผิดชอบ ท่านต้องรับผิดชอบเพราะเรายืนยันครับว่า อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยโดยแท้ แต่ขณะเดียวกันในยุคนี้ ปวงชนให้มาแล้ว ให้ใคร ให้สส ให้บริหารคือรัฐบาล แต่ตุลาการจำเป็นต้องรับ เพราะท่านรัฐประหารท่านใช้ปากกระบอกปืนมา เมื่อเป็นอย่างนี้ ท่านเป็นเหตุให้กระบวนการแก้รัฐธรรมนูญเดินไม่ได้ บ้านเมืองก็เดินไม่ได้ เมื่อเป็นอย่างนี้ผมยืนยันครับ ว่าประเทศไทยไม่ได้อยู่ประเทศเดียวในโลกนี้ เรามีพันธกรณี เรามีสนธิสัญญาต่างๆไม่ว่าเจนีวาไม่ว่ากรุงโรมยังมีนะครับผมยืนยันว่ามี หลายคนแม้กระทั่งศาลหลายคนนะครับอาจารย์พวกเราได้ไปเปิดดูแล้ว ว่า มีนะครับ ท่านเป็นศาลอ้างตัวเป็นศาลท่านเป็นศาลเนี่ยโดยเฉพาะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ท่านก็ต้องฟัง ในกระบวนการนี้ในกระบวนการยุติธรรมหากถ้าท่านทำไม่ชอบเดี๋ยวท่านดูต่อไป นี่แหละพี่น้องจึงเป็นเหตุให้ พี่น้องฟังให้ดีนะครับจึงเป็นเหตุให้คำวินิจฉัยกลางก็ดี คำวินิจฉัยส่วนตนก็ดี มันจึงออกมายาก เขียนยากนะครับเมื่อมีปักไว้อย่างนี้แล้วเขียนยากจริงๆแม้กระทั่งศาลแพ่ง นะครับ คำพิพากษาของศาลแพ่ง ที่ยกฟ้องพวกเราในวันที่12ประมาณทุ่มหนึ่ง ป่านนี้ ท่านก็ยังเขียนให้เราไม่ได้ เรามาขอคัดสำเนาก็ยังคัดไม่ได้ เพราะเราต้องการ เอาสำเนาคำฟ้องคำสั่งคำพิพากษานั่นนะครับ ไปยื่นอุทธรณ์ ไปเขียนคำอุทธรณ์อีกเพราะเราต้องเดินต่อพี่น้องครับเจตนารมณ์เพราะอะไร เจตนารมณ์เพื่อไม่ต้องการให้ อำนาจตุลาการไปละเมิดหรือก้าวล่วงอำนาจนิติบัญญัติ และอำนาจบริหาร นี่แหละครับจึงฝากไปยังพรรคเพื่อไทย ท่านอย่าฟัง คนหลายหลายคน ที่จิตสำนึก และความเป็นไม่ว่าจะเป็นนักกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็กราบเรียนมาเลยครับว่า พี่น้องประชาชน คนแสดง นักวิชาการ นะครับนักกฎหมายองค์กรต่างๆเขาพร้อมแล้วที่ต้องการให้รับวาระสาม แต่ขณะเดียวกันดูเสมือนว่า พรรคการเมืองไม่อยากจะเดินอันนี้แหละคือปัญหาเพราะนั้นฝากเลยครับว่าในเรื่องนี้ท่านพิจารณาดีนะครับว่ามันมีทางออกเยอะแยะเพียงแต่ถึงวาระสามก่อน เพราะอะไรครับ เพราะพรรคการเมืองอื่น เขาลากเกมไปเล่นนอกสภา เมื่อเล่นในนอกสภาท่านอย่าไปเล่นนอกสภา ท่านต้องกลับมาใช้องค์กร นิติบัญญัติหรือรัฐสภาเล่น นี่แหละครับจึงจะรอดแล้วส่วนเดินให้ถึงวาระสามแล้วจะใช้เทคนิคยังไงผมยืนยันครับว่าท่านไม่ต้องไปยึดถือครับว่าถ้าไม่ผ่านแล้วจะต้องลาออกไม่ผ่านก็ได้จงใจไม่ให้ผ่านแล้วเลี้ยวไปทางอื่นนั่นก็เป็นหนทางที่ชนะครับก็ฝากพี่น้องครับ
ค่ะขอบคุณพี่เหมียวมากค่ะ
ก็ยืนยันนะฮะ ครับขอบคุณนะ
ทุกเรื่องนะคะประเด็นตอนนี้พี่เงี่ยมมันมาที่เรื่องกระบวนการยุติธรรมนี่แหละนะคะที่เรายังต่อสู้กันเหลืออีกนิดเดียวค่ะที่ยังไม่เป็นอำนาจยังไม่เป็นของประชาชนนะคะเพราะว่าสภาก็เป็นของเราเพราะฉะนั้นให้กำลังใจสมาชิก
บริหารก็ของเรา
บริหารก็ของเรา
แต่ตุลาการไม่ใช่ของเรา
ตุลาการเป็นของใครเรามาร้องเพลงดีกว่านะคะ เชิญร้องเพลงร่วมกันค่ะมาเลยทีมร้องเพลงของเรานะคะความไม่เป็นธรรมค่ะพี่เงี่ยมเคยร้องหรือยัง
ยังไม่เคยร้องวันนี้จะหัดร้อง
มาร้องด้วยกันเลยค่ะ นะคะเพราะว่าเราร้องเพื่อที่จะตอกย้ำว่าเราต้องไม่หยุดต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมนะคะขอบคุณค่ะ เชิญด้านหน้าเลยค่ะทุกท่านยืนขึ้นนะคะเราจะได้มีพลังในการร้องจากใจของเรานะคะใครจะมายืนร้องด้วยกันนะคะ มาออกกล้องหน่อย
เข้ามา
ความเป็นธรรม เมื่อไม่เป็นธรรม สังคมอยู่ได้อย่างไร
เมื่อตราชู
อ่อนไหว และแกว่งไกว
โอ้หนอเมืองไทย
ใจ เป็น ขาวเป็นดำ อายุติธรรม
มากมายหลายเหตุให้เห็นใจ อาทู ปราดมันก่อเวรประชาลำเค็ญ อะไรเกณฑ์ดัดกา เมื่อไม่มีความเป็นธรรม สามัคคี ย่อมไม่มีมา ดังว่าฟ้าไรดวงดารา อาณามืดมัวทั่วไทย ความเป็นธรรม จะต้องเป็นธรรม ค้ำจุนชาติไว้ ทั่วอาณา ความทองของไทยจดจำไป ให้มีความยุติธรรม เมื่อไม่มีความเป็นธรรม สามัคคีย่อมไม่มีมา ดังฟ้าฟ้าได้ดวงดารา มืดมัวทั่วไทย ความ เป็นธรรม จะต้องเป็นธรรม ความจุนชาติไว้ ทั่วอาณา ความต้องของไทย จำใส่ใจ ให้มีความยุติธรรม ทั่วอาณาความทองของไทย จำใส่ใจ ให้มีความยุติธรรม
ประชาชนจงเจริญ
ได้
ประชาชนจงเจริญประชาชนจงเจริญ
โย ได้โย
ขอบคุณทุกท่านค่ะช่วยกันเก็บขยะนะคะปฏิญญาหน้าศาลรักความสะอาดช่วยกันเก็บขยะช่วยกัน
ครับขอบคุณฮะ
เก็บเก้าอี้ด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะหนุ่มๆขอแรงช่วยกันเก็บเต็นท์ต่อ